นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอรบต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคารพต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคารพต่อพระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจ ทำสมาธิแผ่เมตตาไปฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ตั้งใจ ฟังแล้วก็จำไว้ตรงนี้เราจะแสดงให้ฟังครั้งพุทธกาล กับปัจจุบัน ถ้าผู้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีบุญวาสนาบารมีสร้างสมมาดี เหมือนกับเปียบไม่มีไม่มีจะไม่เหมือนกันเหมือนพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่ ถ้าปัจจุบันนี้ ปฏิบัติยังไงเมื่อเข้าวัดปฏิบัติ ข้อวัดปฏิบัติอันนี้คำว่าวัดนี้ จะวัดกันด้วยจิตแล้วก็ความรู้ แล้วก็การกระทำ ครั้งพุทธกาล ถ้าใครอยากไปนิพพานนี้ง่ายเหลือเกินแป๊บเดียวได้ไปแล้ว ใครอยากจะไปนรก ยากนิดๆเออแต่ก็ไม่ยากนักแต่ก็ไปได้ อย่างพระเทวทัตก็สมความปรารถนา จินจะมา ก็ก็สมความปรารถนา เขาก็ไม่อยากไปพระนิพพานเขาอยากจะไปนรกเดรัจฉีมาจ้าง ให้ใส่ร้ายพระพุทธเจ้าโอ้ชอบใจได้เงิน เออเราจะทำเอาเชือก ผูกไว้ที่ท้อง แล้วก็ทำเป็นท้องแก่แล้วก็ประกาศให้คนเขาทั่วทั่วไปเดินประกาศไปหมดร้องว่า ได้ท้องกับพระสมณะโคดม ถ้าใครจะไงก็นาง วิสาขานะเป็นโยครับต้องมารับรู้แล้วก็ต้องเอาอะไรอะไรตอนนี้เขาก็เอาสมบัติพระสถานเขาอยากได้สมบัติพระสถานครั้งพุทธกาลเขาไม่อยากไปนิพพานเนี่ยอยากได้วันนั้นลาภยศสรรเสริญเขาเอาเพราะว่าสมความปรารถนาของเขา พระพุทธเจ้าก็ไปบอกว่า น้องหญิง เรื่องอะไรเราจะไปประกาศประกาศให้คนอื่นเขารู้ไม่ต้องไปประกาศแล้วเรารู้กันสองคนก็พอแล้วเออเท่านี้แหละอะไร เทวดาก็ทนไม่ได้ เป็นหนูเข้าไปกัดเชือกหลุด ขอนหล่น ทับเท้าเลยตกลงเท้า วิ่งออกไปลมพายุพัดเปิดขึ้นท้องแห้งไม่มีอะไรเลย คนชั่วดีธรณีก็แหวกก็ลงสู่ไปตกอนรกอเวจี นะก็อยากไปเทวดาก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเข้าถ้าใครอยากไปงั้นก็ฟังพระเจ้าก็ตบัด ฟังธรรมชั่วแป๊บเดียวก็หลุดพ้น จิตก็ผ่องใสอะไรก็ผ่องใสหมดทุกสิ่งทุกอย่าง คนสมัยพุทธกาล ปุถุชนธรรมดาจะไปบอกว่าต่อไปนี่แหละ มนุษย์นี่มันจะเอาเหล็กเป็นตันๆหลายๆตันแล้วก็เหาะขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็เอาคนไปทีละแยะประทุกไปทีละร้อยสองร้อยสามร้อย ปุถุชนเมื่อครั้งพุทธกาลเขาก็ไม่เชื่อเออ เขาไม่เชื่อ เออแต่ผู้ที่ถึงมรรคผลไม่ได้ปั๊บผ่องใสเห็นหมดรู้อ๋ออย่างนี้เอง เออได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ มีผู้หลงไหลในวัตถุ จะทำยังไงก็ไม่เข้าถึงมรรคผล ละวัตถุออกไปได้ลาภยศสุขสรรเสริญก็จะเข้าถึงธรรม ก็จะเห็นธรรมผ่องใสเหมือนพระเจ้าอยู่ใหม่ๆไม่มีอะไรแล้วก็มองเห็นอืมแล้วก็มาบอกปุถุชนในปัจจุบันนี้ขณะนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย พระอรหันต์เนี่ยก็เหาะกันไปเป็นฝูงๆไปเหมือนนกเลยแวบหายตัวได้พูดโทรศัพท์ไม่ต้องพูดโทรศัพท์หูทิพตาทิพย์ไม่ได้คน ปุถุชนปัจจุบันเขาก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเขาอยากไปนรก <laughs> อยากไปไหนก็แล้วแต่เขาไม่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 เกี่ยวข้องแต่เขาไม่ไปนิพพานเขาก็ทำ ที่เอาองค์ใจก็อมิตรบูชาทำไปปฏิบัติไม่ได้ แต่เมื่อเข้าถึงธรรมแล้วก็ผ่องใสเห็นพระเจ้าอยู่บนศีรษะ ทำอยู่เฉพาะหน้าอืมกลายเป็นอะไรกลายเป็นสักขีมีธรรมเกิดขึ้นก็รู้ได้ทันทีอ๋อนี่เองที่ว่าชานังฉันจะชานังตรงนี้ฉันจะชานังตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งหลายทั้งปวงวิตกวิจารปิติสุขธรรมที่เกิดจากเพราะหน้านี้ก็สักตวญาณอาศัยระลึกเนี่ย ทำมาให้สัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายที่นึกที่คิดที่มองเห็นนั่น เป็น วัตถุโดยปริยายเป็นอัตถรส เป็นสมมติทั้งหมดก็ลงสู่กระแส สู่ธรรมก็อ๋อ จริงทุกสิ่งทุกอย่างจริงหมดถ้าใครมีบารมีแก่กล้าก็ ไปปณิพานได้ ครั้งพุทธกาลถ้าใครมีบารมีแก่กล้าไปหมด เข้าไปวัดเชตุวันนี่ ไปถึงนี่สมาธิครึ่งแล้วพอฟังธรรมแป๊บก็เต็มเปี่ยมหลุด พระอรหันต์เป็นพันๆตรงนี้ใครจะบอกยังไงยังไงปัจจุบันนี่ไม่มีหลุดพ้นต้องบารมีแก่กล้าจริงๆ ปฏิบัติจริงๆปรารถนาจริงๆตั้งสัจจะจริงๆเอาอะไรจริงๆทั้งหมด เข้าวัดแล้วรู้อะไร ถ่อมตัวให้เหมือนผ้าขี้ริ้วเช็ดเท้าเออเมื่อรู้อะไรแล้วชูคอเพราะนั้นแหละเออไปนรกเออชูคอ แล้วก็อย่าทำตัวเป็นคนลึกลับ ต้องเปิดเผยเสมอ ถ่อมตัวให้เหมือนผ้าขี้ริ้วเช็ดเท้าเออถ้าใครมาถามอะไรชี้แนะบอกได้ดีแต่เมื่ออยู่ปกติเหมือนยาคนที่ไม่รู้อะไร กายวาจาเรียบร้อยเรียกว่าศีลอันนี้ใช้ได้แล้วปัจจุบัน ถ้าชูคอยาวข้านี่เก่งข้านี่รู้อวดแล้วก็ทำตัวเป็นคนลึกลับหลบหลบซ่อนซ่อนอันนี้ไม่มีการเจอธรรม ยังไงไงก็ไม่เจออวด อ่า เมื่อต้นมายังไงเนี่ยปัจจุบันอยู่ยังไง อนาคตอยู่ยังไงก็ต้องอยู่เสมอกันต้นมาไม่รู้อะไรเลยปัจจุบันรู้ชูคอแล้วเริ่มชูคอแล้วข้านี่ใหญ่โตเก่งกว่าใคร เนี่ยไม่ได้แล้วต้องขึ้นศาลาไม่ว่าแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาเช้าขึ้นต้องขึ้นไปดูถวายของอะไรถวายสังฆทานมหาสังฆทานรับศีลควังจะเป็นคนหลบหลบซ่อนซ่อน ไม่ช้าก็ไปนรกไม่อยู่แล้วครับในนี้อยู่ไม่ได้หรอกอย่างวัดพุทธเคียนนี้เพราะว่าเป็นของจริงอืม รู้อะไรต้องถ่อมตัวให้เหมือนพระกิริวชุดท้าแล้วไม่ต้องชูคอนู่นอันนี้ ทำคนไหน อยู่ยังไงก็จะถ่อมตัวให้รู้เขาไม่ว่าอะไรอยู่อยู่มองมองโอ้โหยไอ้คนเก่าก็เกลียดไอ้คนใหม่ก็มายังไม่รู้ตัวเองว่าอ๋อ เรานี่ อยู่ในฐานะไงวะถ้าปฏิบัติตัวไงวะโอ้ มองแล้วน่าเกลียด แล้วไปถามคนถูกคนเก่าๆเขารู้มาปีสองปีเขารู้โอ้คนนี้นิสัยยังไง คนนี้นิสัยยังไงเขารู้หมดอ่ะไปถามเขาไม่มีใครก็อยากมองหน้าไม่อยากพูดด้วยโอ้เราทำตัวไง เออแต่คนใหม่ๆมาไม่รู้เข้าไปประจบประแจงเขาอย่างนั้นอย่างนี้โอ้อย่างนั้นอย่างนี้คนใหม่ๆก็รู้โอ้โหนี่ดีจริงเพราะอยู่สองสามวันออกไปแม่คนนั้นน่ะดีจริงคนนี้น่ะดีจริง อืมอันนี้ก็ติดลาภยศสุขสรรเสริญแล้ว โง่ตามเดิมแล้วก็ก็จะไปอเวจีก็ไม่ไปแล้วสวรรค์จะไปโน่นไปนี่ เพราะฉะนั้น การกระทำ ที่ดีนี่เขาจะรู้หมดเลยดีหรือชั่วเขาจะรู้หมดเลยอืม แล้วก็ไพเราะเบื้องต้นไพเราะท่ามกลางไพเราะที่สุดพร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะเนี่ย ถ้าผู้ดีก็จะต้อง แล้วผู้ที่ไม่รู้เขาก็มาถามถามโอ้รู้ไปถามเนี่ยผู้นั้นเขาแนะนำ เขายังไม่ถามก็ เผยแผ่รู้ไปแล้วรู้เกินไปแล้วไอ้คนฟังก็ฟังไม่รู้อีกเออทำไงกันนี้ เขาอยากรู้ก็ถามอันนี้ก็ชี้แจงแล้วก็เข้าใจดีอย่างนั้นเขาจึงเรียกว่าอ๋อนี่มีเป็นผู้มีธรรมเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีคุณวัดโดยตรงนี้เองเขาไม่ได้วัดกันโดยการว่าชูคอยกอันนี้ไม่เอาคนนั้นไม่ใช้ไม่ได้อืมมองเห็นแล้วน่าเกลียดหมดมองแล้วก็น่าเกลียดทำตัวไม่น่าจะเลื่อมใส หลบหลบซ่อนซ่อน ก็ต้องเปิดเผยหมดแหละคมนอกฝักด้วยไม่ได้มาคมในฝักเออ อ่าอย่างนั้นจึงใช้ได้พระถ้าคมในฝักเสร็จ เออนี่มันไม่ไม่อย่างเนี่ยเนี่ยเมื่อเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนทำสังคายนาเลยเปิดแผล ว่าพระพระมหาพระองค์ใหญ่อะไรนั่นฐานะใหญ่ถวายรถสามคันว่าที่แรกทำเป็นไม่รู้ก็เดี๋ยวนี้รู้เอาถวายคืนแล้วไม่เอาแล้ว อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ไม่ไม่ ทำแกล้งไม่รู้มีหรือไม่รู้ เป็นใหญ่ๆโต ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เรียกว่าดีมากเนี่ยคนที่ไม่รู้ทั้งหลายหลายเขาก็จะรู้โอ้ โอ้บางครั้ง ทำทั้งนั้นยังไงก็มีอะไรโอ้พระพระอะไรกัน มีเมียมีอะไรนี่ก็เหมือนกันแล้วครั้งพุทธกาลมีรถมีเงินเป็นล้านล้านเป็นแสนแล้วอะไรแล้วถวายมันแล้วลงทุนอะไรอืมอันนี้เขาก็เรียกว่าอ๋อตอนนี้ทำได้อืมทำได้ไงอืมสัมผัสอะไรสัมผัสเงินเขาเรียกอะไรสัมผัสได้เอาทำได้หมดเอาเงิน ใช้เงินสัมผัสเงินอะไรแต่อะไรใช้ได้หมดเลย แต่ คนคนโง่หรอกไม่รู้ คนฉลาดได้รู้ อ่าเนี่ยอย่างว่าเรามาให้สักคันนึงก็ไม่เอา ไม่เอาหรอกเป็นภาระยุ่งยากแล้วมาทะเลาะกัน นั่นก็ให้ให้เบ้นให้อะไรเอาพอเรื่องออกตัวไม่เอาเอาคืนไป ธรรมดาคนเรา มองกันออกทั้งหมด มนุษย์กินข้าวเออ ถ้าพระพุทธนั่นเออมันทำให้เห็นว่าอะไรไปด่าท่านก็เฉยว่าอะไรท่านก็เฉยถ้าไม่ได้กินข้าว แต่คนนี่คนกินข้าวเนี่ยไม่ต้องพูดนะรู้เหมือนกันหมด จะมาฉลาดจะมาโง่จะมาอย่างนั้นอย่างนี้จะมาถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง คำสอนพุทธเจ้าไม่มีหรอกเออที่จะไม่ให้คนอื่นรู้ รู้หมดแหละ หนึ่ง คนอื่นยังไม่รู้แต่ตัวเองรู้ปั๊บแล้วตัวเองนี่รู้เต็มอกแล้วเออไอ้ครูนี่ทำงี้ว่าไม่รู้ แล้วเข้าถึงธรรมทำไมคือเขาจึงไงเขาไม่ติเตียนใครเขาติเตียนตัวเองอีนี้เขาจะเรียกว่าโอ้พุทธเจ้ามาตัดใหม่ๆโอ้อย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันถ้าใครเข้าถึงธรรม ติเตียนตัวเองทั้งหมดไม่มาติเตียนใครโอ้เราทำไม่ดีโอ้เราทำหยาบ อย่างนี้เรื่องนี้จึงจะได้ แล้วอย่างเข้ามาวัดปั๊บเริ่มวัดแล้วกายวาจาเรียบร้อยเรียกว่าศีลทำให้ได้ก่อน ต่อไปมากลายเป็นสักขีเมื่อไหร่ก็หลีกออกจากหมู่คณะแล้วเขาก็รู้ได้ทันที คนนี้หาที่วิเวกอย่างเดียวเงียบ ปฏิบัติศีลสมาธิชาชานังเกิดขึ้นแล้วเฉพาะหน้า สักตวญาณไม่มีเพี้ยนแม้แต่นิดเดียว ใครมาถามอะไรเปิดเผยได้ชี้แจงได้หมดเลยมาทำเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าธรรมของพระเจ้านั้นไม่มีปิดบังอะไรเลย แจ้ง ก็ให้มีผู้ถามแล้วกันตอบกงกับคำถามทั้งหมดถ้าไปตอบที่เขาไม่รู้ไม่รู้ พระเจ้าเฉยไม่ตอบเฉยเอาไว้ให้ถึงเวลาก่อนจึงจะตอบ ตอบก็หัวใจก็เปิดทันทีพลงเดียว เข้าถึงธรรมดีที่สุดคนมีบุญมาอยู่ตรงนี้แล้วแหมมันน่าจะปลื้มใจอะไรอะไรก็ดีทั้งนั้นจะอะไรดีจะเนี่ยทำตัวไม่ดีนี่มันมองแล้วน่าเกลียด ต้องทำให้ดีให้ได้ ให้คนอื่นอ้อสาธุเห็นยกมือสาธุ แต่คนอื่นเห็นอ้อถุย แล้วผู้ดี ผู้รู้หัวเราะนี่ใช้ไม่ได้ ไม่เอาต้องให้ผู้รู้สาธุใช้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้จักเลยออกมาจากจิตทั้งหมด กายจะเป็นอะไรนี่ออกมาจากจิตทั้งหมด มโนบุพพังมโนเศรษฐามโนมายาทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้าเออ ถ้าอกุศลออกมาก็เป็นอกุศลทันทีกุศลออกมาก็เป็นอกุศลทันทีโลภออกมาก็ตัวโลภก็ออกมาทันที ไม่รู้ละออกมาจากจิตทั้งหมด แล้วก็ตอนนี้ก็ คนอื่นเขาก็รู้ด้วยเจมันเพราะกายก็ออกแล้วจิตออกแล้วนี่ออกทางกายคนอื่นก็รู้ออกทางวาจาคนอื่นเขาก็รู้หมดเลย กายวาจาไม่เรียบร้อยใช้ไม่ได้ ยิ่งต้นเถาแล้วก็ง่ายนักหนาเลย โลโพแล้วบังหน้าต้นเถาอะไร เราก็ ดูเอาเราก็รู้แล้วเราก็ไม่ต้องไปว่าเขา ไหนไหนอ้าวก็ทำนั่นก็เรื่องของเขาก็จะรวยไงจะจนไงก็เรื่องของเขาแต่มึงอาจจะตายก่อนกู เออกูจะตายทีหลังมึงก็ได้เออ ต้องรู้ตรงนี้เออ กูยังจะได้อีกแยะมึงจะรีบไปนรกมึงก็ไปเรื่อง มนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พบพุทโธผู้ประเสริฐวาสนาบารมีไม่ได้สร้างสมมาธรรมดาเออดีมากแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของพุทโธผู้ประเสริฐเรียกโอ้โหไม่ได้ธรรมดา ดีผมนิสัยก็จะมีไปในภายภาคหน้า เงียบสักห้านาที เช้าวันใหม่ อุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณร ก็ต้องพร้อมบนศาลาคนใกล้ก็อยู่พร้อมคนไกลก็มาแปลกหน้าอะไรต่ออะไรหายไปก็รู้ทันทีเอ๊ะเจ็บไข้หรือเปล่าวะคนนั้นเป็นอะไรหรือเปล่าวะอ่าไปดูที่คนนี้ หายหน้าทุกวันทุกวันไม่ให้ใครเห็นหน้าหลบหลบซ่อนซ่อนไม่เอา นี่ไม่เอา ไม่ว่าจะเป็นพระหรือจะเป็นอุบาสกอุบาสิกา ไปอยู่ตรงไหนไปหากินอะไรไปหุงต้มอะไรไปทำอะไร ก็จังดู จึงจะเรียกว่าอ๋อปฏิบัติได้แล้วเช้านี่โอ้โหพร้อมเพรียงอาหารอะไรกินสมบูรณ์ก็จึงเรียกว่าอ๋อเรียบร้อยเช้าก็เรียบร้อยเทวดาก็มานางฟ้าก็มาอะไรก็มาหมดชุมนุมเทวดารักษา ที่อื่นเขาทำอย่างนี้มีไหม เออไปหาไปหานานๆจะเจอมั้งไหมเจอ ต้องรู้จักตรงนี้แล้วจึงจะไม่กระดาษไม่มาต้องให้ใครติเตียนไม่ต้องใครว่า อืม เรียบร้อยถ่อมตัวเหมือนพระคีริ้วเช็ดเท้าเออแต่ใครมาถามรู้เออรู้อะไรบอกให้ได้อย่างนี้จึงจะเรียกว่าโอ้วัดนี้เรียบร้อยเช้าไม่มีเลยคนเงียบพอตีละฆังเก้งโอ้โหมากันแดงไปหมดอะไรแต่อะไรโอ้ใช้ได้โอ้ นี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาทำกันอย่างนี้เอาละไปละ